ฝันเห็นกองขยะ การเสี่ยงโชค จงแสวงโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไป ชีวิตราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง อาจจะได้รับเงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน ความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ อยากได้บุตรหลาน ต้องขยันมีเพศสัมพันธ์ให้บ่อยครั้งจึงจะสมหวัง คุณควรระวังในเรื่องคำพูด เพราะอาจจะทำลายมิตรภาพจนขาดสะบั้นได้ง่ายๆ ดวงการเงินการงาน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ในช่วงนี้ด้วย คุณยังต้องพยายามรักษาสัมพันธภาพกับหัวหน้าให้ดี เพื่อให้การงานของคุณราบรื่นขึ้น ทุนรอนที่สะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อการลงทุนค้าขายบางอย่าง แต่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มมากขึ้น เลขนำโชค สาม หก หนึ่งศูนย์ สามแปดสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าสองหก
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ